สามกฎเหล็กลงทุนอสังหาแบบปิดประตูขาดทุน สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ PODCAST ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า PODCAST นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน สามกฎเหล็กลงทุนอสังหาแบบปิดประตูขาดทุน อสังหานะครับเป็นการลงทุนที่ถือว่ายืดหยุ่นมาก เพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะกำหนดผลตอบแทนตามที่ต้องการได้เลย หากเราไม่อยากขาดทุนกับการลงทุนอสังหา ก็ต้องปฏิบัติตามกฎเหล็ก สาม ข้อดังนี้นะครับ ข้อแรก ต้องซื้อทรัพย์ให้ได้ต่ำกว่าราคาตลาด อสังหานะครับเป็นการลงทุนที่เราสามารถต่อรองได้ มันไม่เหมือนทรัพย์สินอื่นๆที่ต้องซื้อตามราคาตลาด ดังนั้นเนี่ยการซื้อทรัพย์ให้ต่ำกว่าราคาตลาดก็เหมือนได้ปิดประตูขาดทุนไปแล้วหนึ่งบาน ข้อที่สอง ลงทุนในทรัพย์มือสองที่มีคนเช่าจริง ข้อดีของการลงทุนทรัพย์มือสองนะครับ คือเราเนี่ยจะได้เห็นสภาพจริงของทรัพย์นั้นๆ ทั้งจำนวนคนเช่าด้วยว่ามีคนเช่าอยู่จริงไหม และก็เรื่องของราคาค่าเช่าด้วยว่าราคาที่แท้จริงมันเนี่ยที่เขาเช่าอยู่กันจริงๆเนี่ยมันคือเท่าไหร่ ซึ่งมันต่างกับทรัพย์มือหนึ่งที่ทุกอย่างเนี่ยอาจจะเป็นแค่ความคิดเห็นของคนขาย คิดเองเออเองว่าทรัพย์เนี้ยจะมีคนมาอยู่เยอะ คิดเองเออเองว่าทรัพย์เนี้ยจะปล่อยเช่าได้ราคาเท่านี้ ดังนั้นถ้าไม่อยากขาดทุนกับการลงทุนอสังหาให้เช่า จงลงทุนตามข้อมูล ไม่ใช่ลงทุนตามความคิดเห็น ข้อที่สาม ลงทุนในความรู้ก่อนลงทุนจริงนะครับ อันนี้คือสำคัญมาก เอาจริงๆแล้วเนี่ยแค่กฎเหล็กสองข้อแรกเนี่ยก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เราไม่ขาดทุนกับการลงทุนอสังหา แต่ก็คงจะมีแต่คนโง่หรือคนบ้าเท่านั้นนะครับ ที่คิดเองว่าเราจะสามารถทำได้เลย โดยที่ไม่ต้องลงทุนในความรู้ ไม่ต้องลงทุนอะไรจริงเลย ไม่ต้องรู้จริงสักอย่างเลย และก็หวังเพียงแต่จะลัดขั้นตอนไปลงทุนของจริง โดยที่ไม่ลงทุนในความรู้ก่อน ซึ่งก็อาจจะเจอเรื่องของความชิบหายได้ ซึ่งความรู้เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันมีอยู่หลายที่มากๆ ทั้งในหนังสือใน YouTube หรือตามคอร์สออนไลน์ต่างๆที่เปิดสอน หากหวังเพียงจะลัดขั้นตอน ต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็อย่ามาร้องไห้ที่หลัง เพราะแค่คิดว่าละแค่คิดว่าแบบ อยากจะรวยทางลัดเนี่ย อันนี้มันก็น่าเกลียดมากอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นนี่คือสามกฎเหล็กนะสำหรับการปิดประตู การขาดทุนในการลงทุนอสังหานะครับ แค่ทำตามนี้นะ ผมรับรองได้เลยว่า คุณเองก็จะมีอิสรภาพทางการเงินได้จากอสังหา ทวนอีกครั้งนะครับ ข้อแรกซื้อทรัพย์ให้ต่ำกว่าราคาตลาด ข้อที่สอง ลงทุนในทรัพย์มือสองที่มีคนเช่าจริง ข้อที่สาม ลงทุนในความรู้ก่อนจะลงทุนจริง สามข้อนี้คือวิธีปิดประตูขาดทุนในการลงทุนอสังหานะครับ Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำ PODCAST ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ